สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 19 สิงหาคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นตัวชัวร์ ตัวติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคุณที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันนี้อย่างที่แจ้งไปแล้วครับว่ามี 2 EP EP 1 2 คู่ในศึกพรีเมียร์ลีก 2 ตัว ส่วน EP 2 2 คู่ครับเป็นลาลิก้าสเปนตัวหนึ่งแล้วก็พรีเมียร์ลีกตัวหนึ่ง ตอนนี้ท่านกำลังอยู่ที่ EP 2 2 คู่คืออัลเมเรียกับเรอัลมาดริด แมนซิตี้กับนิวคาสเซิล ห้ามพลาดในการทั้งปวงครับ ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไปด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นกันที่เกมคู่แรกนะ เช็คข้อมูล2พูลโดยแฮนดิแคป อัลเมเรียกับเรอัลมาดริดในศึกลาลิก้าสเปน แข่งขันกันตอนเที่ยงคืนครึ่ง สนนราคาให้เรอัลมาดริดบุกมาต่อที่ลูกควบ แน่นอนคู่นี้ชื่อชั้นทีม แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง อัลเมเรียเป็นแค่ทีมระดับครึ่งตารางล่างลุ้นหนีตกชั้นด้วยซ้ำ ในขณะที่อัลมาดริดเป็นทีมระดับลุ้นแชมป์ลีกลุ้นพื้นที่ยุโรป ผลงานเกมแรกของอัลเมเรียเปิดบ้านแพ้กับราโยเบกาโนไป2-0นะครับ เกมนี้ยังได้รับโอกาสลงเล่นในบ้านติดต่อกันเป็นเกมที่2แต่จะมีโอกาสแก้ตัวหรือเปล่า เพราะว่าคู่แข่งนั้นดูหนักขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย จากราโยมาเป็นเรอัลมาดริด และเรอัลมาดริดเกมแรกก็บุกเอาชนะแอตเลติกบิลบาโอได้ถึง 2-0 วันนี้ก็ออกมาเยือนในเกมลีกติดต่อกันเป็นเกมที่2เช่นเดียวกัน อัลมาเรียกับเรอัลมาดริดนอกจากชื่อชั้นทีม คุณภาพทีม นะเกรดนักเตะจะแตกต่างอย่างสิ้นเชิงแล้ว สถิติการเจอกันของเรอัลมาดริด ก็ข่มอัลมาเรียมิด เจอกัน10 ครั้งหลังสุดเรอัลมาดริดชนะไปถึง9 ครั้งเสมอ1 ครั้ง วันนี้ในราคาลูกควบถือว่าน่าสนใจเลย อย่างไรก็ตามครับเมื่อไปส่องพูดูแฮนดิแคป จากเจ้าทั้ง5ราย ปรากฏว่าวันนี้ เจ้าทั้ง5รายครับในส่วนของราคาพูเลือกอยู่กับเรอัลมาดริดทีมเยือนปรับราคาลดลงทั้งหมดครบถ้วน5ราย มั่นใจและไม่ได้ชนะแน่ ช่องเสมอปรับเพิ่มขึ้นทั้งหมด5รายครบถ้วน ช่องทีมเจ้าบ้านอัลเมเรียปรับเพิ่มขึ้นทั้งหมด5รายครบถ้วน พูเลือกเรอัลมาดริด แฮนดิแคปเป็นราคาและมาดริดบุกต่อราคาอยู่ที่ลูกควบ ในเลทนี้เจ้าทั้ง5ราย ก็ปรับลดลงในช่องทีมเยือนบอลต่อ ในขณะที่บอลรองเจ้าบ้านก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมด เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้มั่นใจครับว่าเรอัลมาดริด จะบุกเอาชนะและกินแฮนดิแคปได้ด้วย วางใส่ต่อเรอัลมาดริดเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10 ดาวตัวที่1ของ EP 2 ประจำค่ำคืนวันเสาร์นี้ครับอยู่ต่อเรอัลมาดริด คู่ที่2ครับเช็คข้อมูล2พูลโดยแฮนดิแคป แมนซิตี้กับนิวคาสเซิลครับเป็นคู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษแข่งขันดึกสุดตี 2แมนซิตี้ต่อที่ครึ่งควบลูก แมนซิตี้ครับ ทีมแชมป์ลีก ทีมแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ทีมแชมป์ซุปเปอร์คัพล่าสุด ทีมแชมป์คอมมูนิตี้ โอ้โหแชมป์เยอะแยะไปหมดเลยสำหรับแมนซิตี้ ล่าสุดก็คือการออกไปเล่น ซุปเปอร์คัพกับเซบีย่าครับเสมอในเวลา 1-1 ก่อนที่จะไปชนะโดยจุดโทษ คว้าแชมป์ได้สำเร็จ แต่แน่นอนครับก็แลกมาด้วยพละกำลังมหาศาลเลยแหละ สำหรับแมนซิตี้ กลับมาลงเล่นเกมนี้พวกเขาจะยึดชุดล่าสุดลงเล่นหรือเปล่าหรือจะ rotation ทีม อันนี้ก็น่าคิดน่าห่วงเพราะว่าพักเพียงไม่กี่วันเท่านั้นเอง ส่วนผลงานในลีกเกมแรกมาเดิมในพวกเขาออกไปตบเด็ก อย่างเบอร์ลี่ได้ถึง3-0 ในขณะที่นิวคาสเซิล เกมแรกในลีกประเดิมด้วยการเปิดบ้าน อัดแอสตันวิลล่าไป5-1 นะ ดุเหลือเกิน ผลงานภาพรวม ยังคงยอดเยี่ยมเพราะว่าเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องนะตั้งแต่ช่วงอุ่นเครื่องแล้ว ฟอร์มร้อนแรงแล้วก็ขุมกำลังกำลังลงตัว วันนี้บอกเลยว่าไม่ใช่เกมง่ายของแมนซิตี้อย่างแน่นอนเพราะว่าวันนี้เห็นราคาก็รู้เลย ครึ่งควบลูก ปกติแมนซิตี้นี่ ในบ้านที่จะเจอของไม่แข็งจริงนี่ราคาเกินลูกตลอด แต่ถ้าแข็งๆหน่อยก็จะราคาประมาณนี้แหละนะ อย่างไรก็ตามครับเมื่อไปส่องพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5ราย วันนี้เจ้าทั้ง5รายไม่เชื่อใจแมนซิตี้ ไม่คิดว่าแมนซิตี้จะชนะได้ในเกมนี้นะครับไม่เชื่อนะครับพวกเขาไม่เชื่อ ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยครับในช่องเจ้าบ้าน5รายปรับราคาเพิ่มขึ้นครบถ้วน แต่ในช่องเสมอและช่องทีมเยือนนิวคาสเซิลเจ้าปรับราคาลดลงครบถ้วนทั้ง5รายเลย เจ้าเลือกที่จะเชื่อว่าเสมอหรือไม่ก็นิวคาสเซิลชนะด้วยซ้ำ ในขณะที่แฮนดิแคปครึ่งควบลูก เจ้าปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเจ้าบ้านบอลต่ออย่างแมนซิตี้นะ เจ้ากับปรับขึ้นหมดเลยและไปปรับลดลงในช่องบอลรองนิวคาสเซิล เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้เจ้าเลือกอยู่กับบอลรองครับ ส่วนรองนิวคาสเซิล เป็นทีเด็ดตัวเน็ตสุด10ดาวตัวที่2ครับ ใน EP 2นะอันนี้เป็นศึกพรีเมียร์ลีกนะ ก็สรุปว่า EP 2มี2ตัว ลาลิก้าตัวหนึ่งครับก็คือต่อเรอัลมาดริด ที่บุกไปเยือนอัลเมเรีย นะส่วนพรีเมียร์ลีกก็รองนิวคาสเซิล ส่วนท่านใดยังไม่ได้ฟัง EP 1รบกวนติดตามด้วยขอบพระคุณมากๆครับ ขอให้รวย